สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาคุยถึงเรื่องตัวของอ่าประกาศนะครับของ ไลน์แมน ล่าสุดนะครับ ที่เป็นการรับงานต่อเนื่องนะครับ เท่าที่ได้เห็นก็คือหลายๆจังหวัด ตอนนี้น่าจะยกเว้นแค่กรุงเทพเท่านั้น กรุงเทพและปริมณฑลยังเป็นการกดแย่งงานอยู่ ยังไม่มีข้อความสำหรับแจ้งมาว่าการรับงานต่อเนื่อง ในประกาศนี้จะต่างจากก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้จะเป็นการรับงานอัตโนมัตินะครับ โดยการที่ไม่ต้องกดแย่งกันในบางจังหวัด ในบางจังหวัดก็เป็นกะนะครับ แล้วก็รับงานต่อเนื่อง อ่ะ รับงานอัตโนมัติเช่นกันนะครับ ไอการรับงานอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีการรับงานต่อเนื่องด้วยในในรูปแบบนั้น ก็คือเป็นการที่เมื่อ อ่า รับของ รับของจากลูกค้า เอ้ย รับของจากร้านค้า เสร็จแล้วกำลังไปถึงลูกค้า ถ้าร้านอยู่ใกล้กับปลายทางลูกค้าที่เราจะไปส่ง งานจะเด้งมาที่เรานะครับ เป็นการรับงานต่อเนื่อง ถ้าเราไม่รับได้ไหม ได้ แต่จะมีผลกับการที่จะจ่ายงานทันถัดไป ถ้าคุณไม่รับงานต่อเนื่องบ่อยๆนะครับ มันเป็นเงื่อนไขของเขานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วอย่างที่ข้อความที่วันที่แปดนี้ในหลายจังหวัดที่ยังไม่ยังไม่เคยการรับงานต่อเนื่องเนี่ย เช่นพวกหัวเมืองใหญ่ๆ เช่นเชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี พัทยา ภูเก็ต ตอนเนี้ยได้ข้อความหมดแล้ววันที่แปด เท่าที่เห็นในกลุ่มไลน์แมนทั้งหลายก็คือยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑลยังไม่ได้ข้อความ เฮียก็คิดว่านั่นแหละเป็น เป็นการทดสอบในรูปแบบในแต่ละรูปแบบในต่างจังหวัดก่อนนะครับ แน่นอนในกรุงเทพคงไม่พ้น เพราะว่าก็เหมือนที่ไลน์แมนดำเดิมเนี่ยเขาไปทดสอบในต่างจังหวัดถูกไหมในต่างจังหวัดเนี่ยเขาทดสอบ เสร็จพอหมดสัญญากับ lalamove เขาก็คืบคลานเข้ามาในกรุงเทพถูกไหมครับ เป็นเรื่องปกติครับ บริษัทมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะอะไร ในส่วนของรับงานต่อเนื่องเนี่ย เท่าที่เห็นในคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ในจังหวัดเขาที่เคยไปวิ่งเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าจังหวัดไหนนะครับ แต่ว่าในจังหวัดเขาที่เคยไปวิ่งเนี่ย ก็ได้รับข้อความแบบนี้ แล้วอีกไม่นานก็จะเป็นการยิงงานให้ รับงานอัตโนมัติให้นะครับ ในเนี้ยน่าจะเป็นการกดครั้งแรกเป็นการกดแย่งงาน ครั้งที่สอง อ่ะไม่ใช่ รับการกดรับงานกันเป็นกดแย่งงานกันปกติ แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับงานต่อเนื่องเมื่องานนั้นมันล้น เช่นช่วงกลางวัน ช่วง prime time กลางวันและเย็น ถูกปะ มันก็เป็นโอกาสของเราที่จะได้งานต่อเนื่องโดยการที่คุณไม่ต้องกด สำหรับเฮียคิดว่าก็โอเคก็ดีนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าสำหรับเฮียเนี่ยพอมันไปไปไปต่างที่เมื่อไหร่เนี่ยมันกดไม่ได้ แล้วเมื่อเราส่งลูกค้าเสร็จแล้วอะเราต้องเข้าร่มนะครับเท่าพื้นที่ที่เราต้องกด ไปจอดคือจะไปจอดตากแดดแล้วนั่งกดงานก็ไม่ได้ นะครับก็เป็นการ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้เลือกงาน มีอะไรก็ไปไม่ได้เลือกร้าน ไลน์แมนก็พัฒนาเรื่องของ ระบบใหม่ที่บางร้านที่รอนานๆเนี่ยไลน์แมนได้ไปปรับปรุงให้ร้านอะ ทำอาหารให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเรียกรถเป็นบางร้านเท่านั้น ปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องการชุดยูนิฟอร์มกล่องที่ต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมก็จะเห็นงานน้อยลงนะครับต้องปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับงานต่อเนื่องอย่างที่บอกนะครับว่า ครั้งแรกน่าจะเป็นการกดรับงานก่อนกดแย่งงานกันปกติเสร็จแล้วมีสิทธิ์ที่จะรับงานซ้อน งานซ้อนเนี้ยเราจะเปิดรับก็ได้หรือไม่เปิดรับก็ได้แต่ถ้าคุณเปิดแล้วคุณต้องรับ คุณจะเปิดแบบออโต้เลยไหม โดยการที่ให้เด้งมาก็รับเลย ก็แล้วแต่คุณเพราะว่าถ้าคุณไม่เปิดออโต้คุณมัวแต่มานั่งดูร้านเนี่ยแล้วถ้ามันหลุดไปมันก็เสี่ยงทั้งสองอย่างคือเสี่ยงทั้งอุบัติเหตุแล้วก็เสี่ยงทั้ง อ่า เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับงานซ้อนคันถัดไปด้วย มันมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะเลยก็สุดท้ายแล้วก็คือ ตามน้ำครับ มันไม่มีการอะไรไปนั่งเปลี่ยนแปลง นโยบายบริษัทเขาได้หรอกครับ ต่อให้ไปประท้วงที่ตึกทีวัน แล้วไงอะครับ ก็ บริษัทเขาเขาก็อยู่แล้วบอกว่า เขา เขาเห็นเราเป็นแค่ partner จริงๆมันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะมันดีกว่าเป็นนั่งรถค่ารอบเราถูกปะ อันนี้ก็คือแน่นอน งานครั้งแรกคือการแย่งงานแต่ถ้าสมมุติคุณแย่งงานได้เสร็จถูกปะ งานถัดไปเด้งต่อแล้วไองานงานที่สองสมมติว่างานที่สอง งานที่สองคุณได้งานปุ๊บใช่ปะคุณไปส่งแล้วมันเด้งซ้อนมางานที่สามคุณก็ไม่ต้องกดเลยนะถ้าสมมุติว่าวันนั้นคุณได้รับงานต่อเนื่องทั้งวันคุณก็ไม่ต้องกดแย่งงานเลย ก็อาจจะมีงานรองะรอนานนิดนึงรอนานมันก็มีเงื่อนไขของการที่ขอค่ารอได้ ถูกไหมครับทำตามเงื่อนไขของค่ารอคุณจะได้ค่ารอของ ไลน์แมน นะครับง่ายๆ นะครับมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะยากแต่ว่าถ้าทำ ตามรูปแบบ ของเขาอะยังไงก็ได้ รับค่ารอนะครับวันนี้ก็พูดคุยถึงการรับงานต่อเนื่องเนาะมันไม่มีอะไรไปเปลี่ยนแปลงเขาได้มันหลายๆคนก็ถามว่ามีโอกาสเข้ากรุงเทพไหม มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับเพราะว่าถ้าเขารันทั้งทั่วประเทศแล้วระบบเดียวกันหมดมันก็ดูแลกันง่ายๆมันก็ดูแลไม่ยากครับ นะครับ มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับเรา ขอให้เราปรับตัวกับมันให้ได้ ใครที่ไม่ไหวก็ต้องย้อนกลับว่าในอดีตเราอะ ทำอะไรมาก่อน เรียนจบแล้วมาวิ่งเลยไหมถ้าเรียนจบแล้วมาวิ่งเลยเนี่ยเฮียว่าโคตรเสี่ยงเลยเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์อะไรเลยที่คุณไปหางานทำถูกไหมครับแต่ถ้าคุณมีประสบการณ์ในการทำงานก่อนหน้านี้นะครับลองมองย้อนกลับไปว่าเราสามารถไปอัพเงินเดือนขึ้นได้ไหมนะครับแล้วก็วิ่งเสริมตัวนี้แทน หรือไปทำอาชีพอื่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นประจำนะครับ